สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวอุทัยยูทูบ Channel นะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ จุดชมวิวหนองหารนะครับ ที่ตั้งอยู่ท่าแร่นะครับณแห่งนี้นะครับ สกลนครของเรานะครับ วันนี้นะครับ นับว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดแห่งใหญ่นะครับ ของจังหวัดสกลนครของเรานะครับ บริเวณด้านหลังผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันเลยนะครับ นครดวงดาวนะครับ บริเวณแห่งนี้นะครับ ที่ตั้งอยู่ด้านหลังด้านหน้าของผมนะครับหันไปตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับเนาะ ด้านในก็จะเป็นนะครับบึงหนองหารนะครับทะเลสาบน้ำจืดแห่งใหญ่นะครับ ที่นับว่ากว้างใหญ่ไพศาลเลยนะครับ ด้านหลังของผมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยนะครับโอเคครับ เราก็มาถึงจุดชมวิวนะครับหนองหารของเราครับ บริเวณด้านหลังของผมนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นบริเวณนั้นหนองหารนะครับ บริเวณด้านนู้นนะครับ แล้วก็ด้านนู้นก็เป็นบึงหนองหารนะครับตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะมีสะพานนะครับที่ให้ไปจุดชมวิวนะครับ เราไปรับชมกันเลยครับผม ตรงนี้เขาจะมีบอกไว้นะครับว่าสะพานธรรมชาติครับ ดอนโพนะครับ สะพานธรรมชาติดอนโพเป็นโครงการนะครับ ส่งเสริมก่อสร้างนะครับพัฒนานะครับท่องเที่ยวนะครับอนุรักษ์นะครับหนองหารเชื่อมโยงจุดชมวิวหนองหารนะครับ กับดอนโพนะครับ ซึ่งดำเนินการนะครับสถานีน้ำจืดนะครับ หลายปีผ่านมานะครับเนาะความยาวนะครับประมาณ2 เมตรนะครับ ความกว้างนะครับ เขาบอกว่าประมาณนี้นะครับเนาะนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณนั้น ริมหนองหารนะครับ สะพานนะครับ ตรงที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศสวยงามมากๆครับผม นะครับ ประมาณความยาว 2 เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ จะถ่ายให้ดูนะครับเนาะว่า สวยงามมากเพียงไรนะครับ บริเวณนี้เต็มไปด้วยนะครับ บัวนะครับ ที่สวยงามมากๆครับ นะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นภาพมุมสูงนะครับ แทนนะครับ โดรนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีโดรนนะครับเนาะ ในภายอีก อนาคตนะครับจะมีโดรนนะครับ คิดว่านะครับ แต่ตอนนี้ก็ซื้อ ไปสำเร็จครึ่งหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ของเราครับ กิมเบิลเราก็ได้มานะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็มาถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะครับผม ก็จะมีจุดพักศาลานะครับ หลายๆจุดนะครับเนาะ นะครับ ที่ให้ ผู้คนนะครับได้ พักผ่อนนะครับ ระยะทางตลอดการเดินนะครับ ทางนะครับณจุดชมวิว นะครับ บึงหนองหาร ทะเลสาบ น้ำจืดแห่งใหญ่ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศสวยงามมากๆครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับเนี่ยครับ จุดบึงบัวนะครับ เขียวขจีนะครับ สวยงามมากๆครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนะครับ ที่ผมเดินเข้าไปนะครับ อยู่บริเวณ ด้านในนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ครึ่งทางนะครับ เพิ่งเดินทางออกมาเนาะ นะครับ ตรงนู้นก็เราเห็นวัดนะครับ วัดป่าว่านนะครับ ตรงนู้นนะครับ ครับ ตรงนู้นก็จะเป็นนะครับ โรงพยาบาลนะครับ ที่ตั้งอยู่ตรงนู้นนะครับ หรือ ประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ของเรานะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ที่ตั้งอยู่บริเวณ ตรงนู้นนะครับ สวยงามมากๆครับ นี่ครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเนาะ บัวใบใหญ่มากๆครับ สีชมพูสวยงามมากครับ เรื่องเล่าตำนานนะครับ ก็ มี หลายสืบหลายศตวรรษผ่านมานะครับเนาะ บริเวณแห่งนี้เชื่อกันว่านะครับ เป็นตำนานท้าวผาแดงนางไอ่นะครับ อันนี้ผมก็ทราบ ข้อมูลคร่าวๆนะครับเนาะ ที่ทราบข้อมูลพอคร่าวๆนะครับ บรรยากาศร่มเย็นนะครับ สบายครับ ร่มเย็นมากๆครับบรรยากาศครับผม ตรงนี้ผมมาเป็นครั้งแรกนะครับ เนี่ยนะครับ สะพานนะครับณแห่งนี้ผมมาเป็นครั้งแรกจริงๆ รู้สึกว่า น่าทึ่งมากๆเลยครับ นะครับบึงบัวจุดหนองหารของเรานะครับ บรรยากาศร่มเย็นสบายนะครับกลางจุด หนองหารแห่งนี้นะครับเนาะ เงียบสงบร่มเย็นมากๆครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ถือว่าไวมากเนาะ นะครับ เดี๋ยวทางไม่ไกลนะครับ ตั้งอยู่ท่าแร่นะครับ บริเวณนะครับ จะอยู่ด้านในนะครับ ขับรถเข้ามานะครับ จากนคร ดูดาวครับ ด้านหน้าเข้ามาเนาะ ไม่ไกลครับ ระยะทางครับ ประมาณ1กิโลครับเข้ามา1กิโลหรือ2กิโลครับ แล้วก็นับจากตัวนี้เข้ามาสะพานก็ ความยาวประมาณ2กิโลเช่นกันครับ ที่เราเดินอยู่นะอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะมีเสียงลมนะครับ ดังนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ บรรยากาศร่มเย็นนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศของเรา ถือว่าเย็นสบายมากๆครับ วันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใสก็ยังร่มเย็นนะครับวันนี้ สวยงามมากๆครับ จุดชมวิวของเราครับ ยังมีผู้คนหาปลานะครับบริเวณด้านหน้านะครับ และก็ยังมีผู้คนนะครับที่มาเดินออกกำลังกายนะครับยามเช้าบริเวณนี้รู้สึกว่าจะมีนะ เห็นผ่านไปผ่านมานะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนเลยนะครับ เราจะเดินไปอยู่ยังจุดสุดท้ายนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จุดสุดท้ายนั้นนะครับ ว่าจะเข้าไปในป่าตรง ด้านนู้นได้ไหมครับต้องไปชมกันนะครับ นับถือว่าเป็น ทะเลสาบน้ำจืดแห่งใหญ่จริงๆครับ ที่เห็นกับตาเลยทึ่งมากๆครับตรงนี้นะครับ มองไปสุด หูสุดตายังไม่สุดเลยครับตรงนี้ครับ กว้างใหญ่ไพศาลมากๆครับ บรรยากาศน้ำใสมากครับ บริเวณด้านล่างนะครับน้ำใสมาก มีปลาเยอะแยะมากมายครับ เพียนว่ายอยู่นะครับ นี้ก็จะเป็นศาลาอีกจุดแห่งหนึ่งครับก่อนใกล้จุดสุดท้ายครับ หลังนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เอาไว้แวะพักผ่อนนะครับ ทางเดินถือว่า สะดวกสบายครับเดินเข้ามาครับ ร่มรื่นนะครับเย็นสบายมากๆครับ บริเวณหน้าแห่งนี้นะครับเนาะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ผมใช้อุปกรณ์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะมีผิดพลาดเป็นบางส่วนนะครับ จริงๆผมอยากมาตั้งหลายครั้งนะครับ หาไม่เจอนะครับ บริเวณแห่งนี้เนาะ ผมไม่เคยคิดว่าจะมีสะพานนะครับ เดินเข้ามาณแห่งนี้เนาะ ไม่คิดว่าจะสวยงามมากๆครับ ครับ ตอนนี้ก็ยังมีผู้คนหาปลานะครับ บริเวณด้านหลังผม เยอะแยะมากมายครับ ชาวบ้านบริเวณแถบแห่งนี้เนาะ ใช้เรือเข้ามาหาปลาครับ ปลารู้สึกว่าน่าจะเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาเกือบใกล้หลังสุดท้ายแล้วครับ เหลืออีกหลังข้างหน้าสีแดงจะเป็นหลังสุดท้ายครับ นี่ครับ แต่บริเวณด้านนู้นไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ นี่คือบึงหนองหารนะครับ เดินมาจากจุดนู้นรู้สึกว่าไกลนะครับ ไกลมากครับ จากจุดติดริมถนนเข้ามานะครับ รู้สึกว่าไกลมาก มากจริงๆครับ ระยะทางก็ประมาณ 4 โลครับโดยรวมคิดว่า สะพานที่เราเดินมาตอนนี้ก็2 โล แล้วก็ทางเข้ามาประมาณ 1 โลถึง 2 โลครับ วันนี้เราก็มาอัปเดต <coughs> ตรงนี้นะครับ ว้าว มี โคและกระบือนะครับ บริเวณแห่งนี้ด้วย นะครับ สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะครับ <coughs> ที่ อาศัยกินหญ้าและวัชพืชนะครับ บริเวณแห่งนี้นะครับ ดูสิครับมันมองเรา เขามองเราครับ โอ้ ข้างในนะครับ รู้สึกว่ารกมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่า นะครับแล้วก็มี ศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับ บริเวณด้านในเนาะ นี่นะครับ อาจจะได้ต้องข้ามตรงนี้ไปนะครับ ทางก็ มีรกเป็นบางที่นะครับ โอ้มีทางลงนะครับ ดูนะครับมีนักตกปลาด้วยครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายจริงๆครับตรงนี้ แต่ผมหารูปปั้นตรงนั้นยังไม่เจอนะครับ ของเป็นท้าวผาแดงนะครับ นางไอ่เนาะ ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนนะครับ นี่ก็จะเป็นพระภูมิศาลเจ้าที่นะครับ มีหลายแห่งมากๆครับ นี่ก็จะเป็นอ่างขนาดใหญ่ นะครับที่ถูกสร้างขึ้นนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสผมก็เลยพาทุกคนมาเยี่ยมชมนะครับ แต่ก็เข้าไปได้ครับเข้ามาได้ครับบริเวณอย่างนี้ ตอนแรกคิดว่าเดินมาเดินมา ว่าจะเข้าไม่ได้นะครับ <coughs> ก็มีศาลามีอะไรนะครับบริเวณอย่างนี้เนาะ ครับอาจจะรกร้างไปนะเป็นบางส่วนเนาะ นะครับ <coughs> บรรยากาศเต็มไปด้วยนะครับต้นไม้ใหญ่นะครับ โอ้ตรงนี้ยังมีนะครับ ศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับ ตรงหน้านะครับ ใหญ่มากครับ ใต้ต้นโพนะครับ นี่นะครับ ถือว่าใหญ่มากครับ อายุน่าจะหลายร้อยพันปีนะครับ คิดว่านะครับ ของต้นโพนะครับ คิดว่า จะอายุ ยาวนานนะครับ เป็นการผุพังนะครับ อันนี้ มาอีกจุดหนึ่งนะครับณ ตรงนี้นะครับ ยังมีอีกหลายๆเกาะนะครับ เห็นเขาบอกว่านะครับ หลายๆเกาะนะครับเขาบอกว่า ตอนนี้ก็จะเดินลงมาเป็นบริเวณจุดๆหนึ่งนะครับ คนอาศัยเลี้ยงนะครับ โคกระบือนะครับ บริเวณหน้าแห่งนี้เนาะ นะครับ มันอาจจะตื่นแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับทำให้น้อง โคกระบือของเราตื่นนะครับ เราจะไม่เข้าไปใกล้มันครับ มันอาจจะตกใจได้ ทำร้ายเราได้นะครับ <coughs> เพราะเราก็ไม่ใช่เจ้าถิ่นด้วยนะครับ ปล่อยให้เขากินหญ้าไปนะครับ กินวัชพืชไปเนาะ บรรยากาศสวยงามมากๆครับ โอเคครับ วันนี้เราขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กด Subscribe นะครับ ให้ช่องบ่าวอุทัย YouTube Channel ด้วยนะครับ วันนี้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปนะครับ หรือใครที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจนะครับ ช่องบ่าวอุทัย YouTube Channel นะครับ ช่องเล็กๆน้อยๆของช่องนี้นะครับเนาะ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ